สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับบุหรี่ไฟฟ้านะครับผมเพื่อนๆห้ามดูดบุหรี่ไฟฟ้านะครับเพื่อนเพื่อนๆบุหรี่ไฟฟ้ามันอันตรายนะครับต่อปอดมากเลยนะครับผม คือ เราเราเราลองดูดไปนะฮะ มันทำให้ปอดเราเหนื่อยนะทำหายใจไม่ค่อยออกคัดๆนะครับผม คือจริง มันอาจจะดูดแล้ว หวานกลิ่นหอม จริงๆนะแต่ว่ามันอันตรายต่อสุขภาพมากครับผม เวลาเราดูดไปเนี่ยปอดเรามันมันเหมือนหายใจไม่ค่อยถึงกันนะครับแล้ว แล้ว มันอันตรายต่อสุขภาพนะครับ เพราะว่า ไอ้ ระบบของมันอะฟันของมันอะ มันเผามาจากเอ่อ เรียกว่าควันร้อนอะมันจะทำให้ปอดเรานะทำให้เราเกิดเป็นมะเร็งได้นะครับ อันตรายมากนะครับเพื่อนๆใครเพื่อนๆใครๆ เอฟ ซีทั้งหลายถ้าใครยังสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่นะครับ
Two thousand years later.
ไอ้บองชอยู
ก็อยากจะบอกว่า เลิกได้ก็เลิกนะครับผม มันอันตรายนะครับ อันตรายมากนะครับผม โดยความเป็นห่วงนะครับ อันตรายมากนะครับ บุหรี่ไฟฟ้า เราดูดไปอาจจะอร่อยจริงนะครับแต่ว่ามันทำให้สุขภาพเราเสียนะมันทำให้เรา ตอนเรายังไม่เป็นไม่เป็นไรนะฮะพอเราเป็นไปนะครับ มันก็จะทำให้เรา ลำบากนะครับเสียเงินเสียทองนะครับผม นะครับแล้วก็ทำให้ครอบครัวเรานะครับ ลำบากไปด้วยนะครับ ถ้าเรามีลูก มีเมียนะครับต้องรับผิดชอบเนาะ แล้วก็ ลำบากครอบครัวเราก็ลำบากนะ เงินเราก็ต้อง เลิกได้เลิกนะครับผมบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายต่อสุขภาพนะครับ มันไม่ได้คิดมันมันไม่ได้แบบว่าเออที่เขาโฆษณาแบบบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้า มัน ไม่อันตรายต่อสุขภาพนะครับที่จริงมันอันตรายนะครับอันตรายมากครับผม เวลาดูดกลิ่นมันหอมนะ แต่ว่า เราดูดสักวันสองวันเราก็จะรู้สึกได้เลยครับว่ามันปอดมันเหนื่อยหายใจไม่ค่อยตึงกันนะครับ สัมผัสเลยนะครับถ้าถ้าคนที่ออกอาการไวนะครับ ถ้าคนออกอาการไวมันมันจะทำให้ เราเสียเงินเสียทองนะครับเข้าโรงพยาบาลนะครับผม อันตรายมากอันตรายครับอันตรายจริงๆนี่ด้วยความเป็นห่วงนะครับห่วงใยนะครับ คือไม่อยากให้ เด็กๆนะครับ หรือว่าน้องๆกำลังจะโตนะครับผมหรือว่าผู้ใหญ่อะไรครับ ไม่อยากให้ ไม่อยากให้เอ่อดูดบุหรี่ไฟฟ้านะครับ บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายต่อสุขภาพ นี่อันตรายนะครับผม คุณครับคุณว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายไหมครับ
ไม่อันตรายครับ
อันตรายนะครับผม อันตรายมากครับผมตอนนี้อ่ะอ่ะก็ อันตรายครับผมอันตรายอันตรายครับผม อันตรายต่อสุขภาพน้องเขาหยอกเล่นนะครับผม นะครับ ก็อยากเตือนเพื่อนๆน้องๆนะครับเลิกได้เลิกนะครับผมเป็นห่วง บุหรี่ไฟฟ้านี่อันตรายนะ ปอดพังเลยนะครับปอดอักเสบปอด ไม่ดีนะฮะ อันตรายจริงๆ อันตรายต่อสุขภาพ เลิกได้เลิกนะครับผม